เอยจะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวและการเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เขาบอกว่ายืนหนึ่งที่เกาะเกร็ดค่ะของลุงดอกรัก ซึ่งเป็นพ่อค้ามือเดียวไปดูค่ะว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะ พาคุณผู้ชมข้ามเรือไปที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีไปตามหาคุณลุงดอกรักค่ะพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่คนในพื้นที่เนี่ยรู้จักกันในฉายาพ่อค้ามือเดียวค่ะโดยทุกๆวันเนี่ยคุณลุงก็จะออกมาเข็นรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวในเกาะเกร็ดพร้อมกับคุณป้าเจริญพรภรรยาคู่ชีวิตนะคะร่วมทุกข์ร่วมสุขมากว่า ห้าสิบ ปีค่ะโดยคุณลุงดอกรักเนี่ยจะตื่นมาเตรียมของตั้งแต่หกโมงเช้าเข็นรถเข็นก๋วยเตี๋ยวไปตามตรอกซอกซอยภายในเกาะเกร็ดประมาณ สิบโมงเช้าโดยเมนูของคุณลุงเนี่ยก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูหมูน้ำตกให้ลูกค้าได้เลือกทานซึ่งคุณลุงแอบกระซิบแบบนี้นะ
ครับ ครับ
เคล็ดลับสูตรก๋วยเตี๋ยวเนี่ยได้มาจากคุณพ่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าแน่โอ้โห
โอ้โห เกิดยังคะ
ยังไม่เกิดเลยโอ้โห
<laughs>
มากกว่า สามสิบ ปีเอาอย่างนี้ละกันทีเด็ดเนี่ยอยู่ที่น้ำซุปค่ะเขาบอกว่ารสชาติเข้มข้นหอมเตะจมูกใครได้ชิมเนี่ยติดใจแน่นอนการันตีด้วยลูกค้าขาประจำ
ครับ นี่ ครับ
บางคนบอกแบบนี้ค่ะต้องขับมอเตอร์ไซค์ตามหาลุงนะจ๊ะ
โอ้โห
เออประจำไม่ประจำเด็ดไม่เด็ดล่ะขับตามหาเลยทีเดียว
ครับ คือนอกจากว่ามาเที่ยวเกาะเกร็ดแล้ว
อ่า
ต้องตามหาคุณลุงอีก
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวถือว่ามาไม่ถึงนะคะ
ครับ
โดยคุณลุงก็เล่าฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยลุงก็ขายก๋วยเตี๋ยวที่สะพานพระนั่งเกล้ารัตนาธิเบศร์เนี่ยแหละค่ะจนช่วงหลังเนี่ยก็มาป่วยเป็นอัมพฤกษ์ด้านขวาก็รักษาตัวนานอยู่สี่ปีเลยก่อนจะออกมาเข็นขายก๋วยเตี๋ยวที่เกาะเกร็ดค่ะแต่ว่าตอนนี้แขนข้างขวาก็ยังใช้การไม่ได้ก็เลยกลายเป็นฉายาของคุณลุงดอกรักพ่อค้ามือเดียวแต่คุณลุงบอกแบบนี้คุณลุงกำลังใจดีนะบอกว่าการมาขายของวันนี้ก็ถือเป็นการออกกำลังกายแล้วกัน
อ่า
เออตอนแรกเนี่ยเข็นขายคนเดียวเข็นไปเข็นมาคุณป้าเจริญพรเนี่ยภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากเนี่ยออกมาช่วยเป็นกำลังใจให้แล้วกัน
ครับ อ๋อก็แบบเป็นห่วงคุณลุงไง อีกมือหนึ่งก็ใช้การไม่ค่อยได้
ใช่คือ คือจริงๆอยากมาช่วยแหละแต่คุณลุงบอกไม่ต้องช่วยอ่ะงั้นขอออกมาเป็นกำลังใจเออก็เลยแบบไม่ได้ไม่ให้ช่วยก็ขอออกมาเป็นเพื่อนแล้วกัน
ฮะ ไล่ไล่ไล่กลับบ้านอีก <laughs> อ่านี่ไงเนี่ยคุณป้าเดินข้างๆไง
อ่า คุณป้าก็เดินข้างๆแบบนี้
อ่า
ก็กลายเป็นภาพที่คุ้นตานะคะแล้วก็หลายคนเนี่ยเขาก็บอกแบบนี้คุณป้านี่แหละเป็นแรงบันดาลใจให้คุณลุงเนี่ยสู้ชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้เนาะ
ครับ
ใครสนใจเนี่ยอยากไปแวะชิมนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรเด็ดของคุณลุงดอกรักได้ที่เกาะเกร็ดนนทบุรีหรือว่าโทรสอบถามก่อนก็ได้จะได้ไปหาถูกไม่ต้องรอนานที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะศูนย์ เก้า ห้า หก สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด สองค่ะ
นี่แหละครับ ไปอุดหนุนคุณลุงดอกรักได้ที่เกาะเกร็ดนะฮะ
โอ้
จังหวัดนนทบุรี คือไม่เพียงแต่มีก๋วยเตี๋ยวนะ ไปเกาะเกร็ดเนี่ย โอ้โห เราจะไปดูวิถีชีวิตของชุมชนคนมอญ
เออ เหมือนไปเที่ยวอะเนาะไปเออ
ที่อยู่ในพื้นที่และมีอาหารอร่อยอีกหนึ่งอย่างก็คืออะไรไหมฮะ
อะไรคะ
ทอดมันหนอกกะลาอ่า
โอ้โหห้ามพลาดเลยนะถ้าไปเกาะเกร็ดค่ะ
ค่ะ ชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ